สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละลาไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการนั่นเองนะคะ เจ้าของร้านไลออนคาร์รีวิวเอง เพราะว่าจะได้ส่วนลดพิเศษนั่นเองนะคะ และวันนี้สำหรับลูกค้าที่หารถครอบครัวนะคะ วี ไอ พี หรูหราแบบนี้ห้ามพลาดกันเลย การแอบกระซิบเลยนะคะว่าส่วนลดเยอะไมล์น้อยสภาพสวยมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ Toyota Alphard สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบสอง นั่นเอง แต่นะคะการขอบอกก่อนว่าคันนี้นะคะ มันเป็นออปชั่นที่เขาจะมาขายในปีของปี สองพันสิบสาม แล้ว เพราะว่าจะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์แล้วนั่นเองนะคะ แล้วคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น ไมล์น้อยมากๆลูกค้าปี สองพันสิบสอง แต่ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สภาพสวยมากๆ สภาพโอ้โหใหม่มากๆจริงๆคันนี้ แล้วยังได้สีขาวมุกแบบนี้สวยๆหรูๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะ ราคาต้องพิเศษมากๆ เพราะการจะลดทันที สี่หมื่น บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับรถ Toyota Alphard คันนี้ โอ้โห ลดลงกว่าป้ายแดงกว่า สองสาม ล้านเลย ทำไมมันจะไม่น่าใช้สำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่การพูดเลยว่าต้องไว เพราะว่าโปรโมชั่นพิเศษ การผ่อนการอะไรฟรีดาวน์อีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวการมาบอกท้ายคลิปกันเลย แล้วนะคะ เดี๋ยวการจะพามาดูภายนอกภายในห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้มันจะสวยน่าใช้แค่ไหนเข้ามาดูกันเลยค่ะ นี่สัญลักษณ์ของ Toyota Alphard สำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ และคันนี้การต้องบอกก่อนว่าเขาจะติดตั้งกล้องรอบคันมาแล้วนะคะ ออปชั่นเพิ่มของคันนี้ที่ติดตั้งเพิ่มมานะ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ความสวยของสีการให้ไปเลยแบบโอ้โห เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สวยมากๆลูกค้า และแม็กก็จะเป็นแม็กลายตัวท็อปตัวเดิมนะคะ ยางจะเป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง กันไปเลยนะคะ ยางใหม่มากๆนะคะ แล้วนะคะ คันนี้อย่างที่การบอกเขาจะเป็นประตูไฟฟ้าสามบานนั่นเอง นี่กล้องรอบคันอีกจุดหนึ่งที่ติดตั้งเพิ่ม อยู่ที่กระจกมองข้างนั่นเองนะคะ แล้วนะคะนี่โอ้โห การพูดได้คำเดียวว่าหรูหรามากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้และที่การบอกนี่เขาจะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์แล้วด้วยนะคะเป็นโฉมใหม่ขึ้นมาก็คือที่การบอกว่าเขาจะมาขายในปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะคะเวลาปิดก็ง่ายก็ก็จะเป็นในส่วนของประตูไฟฟ้าทั้งหมดนะคะก็จะมีกันสาดแล้วด้วยนี่การไล่ให้ลูกค้าดูเลยการพูดได้คำเดียวว่าคันนี้สีสวยมากๆนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะมีกล้องหลังครบเลยนะคะแล้วเวลาเปิด ออพาร์ตเนี่ยนะคะถ้าเราเปิดมือนะคะอันนี้เป็นระบบ safety ของเขานะคะการต้องบอกก่อนเพราะว่าเราเวลาที่อยากจะเปิดเป็นประตูออโต้ในส่วนของฝาท้ายเราเปิดที่รีโมทหรือเปิดที่ในรถได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะนี่ตัวน็อตเดิมๆไม่มีไขนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ที่การบอกว่าไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นใช้น้อยมากๆนะคะภายในนี่การให้ดูเลยโอ้โหใหม่มากลูกค้ามีซันรูฟมีไฟ ambient light นะคะแล้วก็เป็นเบาะมิกกี้เมาส์ภายในสีเบจหรือสีครีมหรูหรากันเข้าไปอีกนะเดี๋ยวการพามาดู ภายในกันดีกว่านะคะเพราะคันนี้การพูดได้คำเดียวเลยว่าภายในใหม่มากๆอยากจะให้ลูกค้าลองเข้ามาดูไปดูกันดีกว่าค่ะนี่นะคะคือภายในที่การบอกพูดได้คำเดียวนะคะว่าคันนี้ค่อนข้างสภาพสวยเลยอ่ะเดี๋ยวการเหยียบเบรกกด push start นะคะรุ่นนี้จะเป็น push start แล้วด้วยนะคะกุญแจจะเป็นแบบนี้นะคะเบาะนะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะนี่คู่หน้าก็ปรับไฟฟ้าและเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงการไล่ให้ดูเลยนะคะสวยๆแบบนี้ก็คือเบาะสามารถปรับได้ทั้งพนักพิงแล้วก็เท้านะคะ นี่ไล่ลงมาจากประตูเลยลายไม้อะไรคือยังเงาวิ้งอยู่เลยนะคะ ตัวคอนโซลเองอะไรก็คือใหม่มากนะคะไม่เหนียวไม่อะไรเลยนะคะแอร์แบ็กก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วนั่นเองนะคะนี่ลูกค้าดูลายไม้เลยนะคะลายไม้แบบสวยมากแล้วตรงนี้โครเมียมปกติถ้าไม่ใช่รถที่ดูแลมาโครเมียมตรงนี้นี่คือสภาพไปแล้วนะคะลูกค้าและหน้าจอการบอกก่อนว่าหน้าจอจะเป็นหน้าจอที่ติดตั้งเพิ่มนะคะติดตั้งใหม่เพื่อรองรับกล้องวิวสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะคะแล้วนะคะออฟโอ้โหลูกค้าดู option มันเยอะมากนะคะทั้ง บลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธวิดีโอนะคะ ได้ทั้งหมดแล้วก็กล้องวิวสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนี่ลูกค้าดูเลยนะคะมันเห็นรอบรถเลยแล้วก็จะเป็นกล้องหลังนั่นเองนะคะเมื่อเราเข้าเกียร์ อาร์ นะคะการพูดได้คำเดียวว่าโหแบบมันดีมากนะคะแล้วแอร์นะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะนี่เราสามารถเปิดข้างหน้าข้างหลังอะไรได้ทั้งหมดเลยเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ โหสภาพใหม่มาก ตรงนี้นะคะสามารถไว้ชากาแฟไว้ของอะไรได้เลย คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นที่การบอกเลยลูกค้าหน้าปัดหน้าจอเป็นแบบนี้เลย นี่เข้าศูนย์โตโยต้านะคะ นี่การให้ลูกค้าดูเลย แล้วรอบปัจจุบันนะคะ นี่เห็นไหมคะลูกค้ารอบถัดไปไปเข้าปลายปีหรือว่าแล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ การบอกเลยว่าคันนี้ไมล์แท้เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมี cruise control ด้วยนี่นะคะ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามการใช้งานเราได้เลยเมื่อเดินทางระยะไกลนะคะ แล้วจะมี แล้วจะมีเกียร์ paddle shift นี่บวกลบสีเงินเงินตรงนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เป็น push start แล้วนะคะ กระจกมองข้างเปิดปิดออโต้ แล้วเบาะนะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามี memory seat สามตำแหน่งนะคะ central lock แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านั่นเอง และสำหรับแถวที่สองเป็นแถวไฮไลท์ของคันนี้นั่นเอง นั่นก็คือเบาะปรับไฟฟ้า คู่ตรงนี้นะคะ นั่งสบายมากแล้วเป็นเบาะมิกกี้เมาส์แล้วด้วยนี่เดี๋ยวการจะนั่งให้ดูนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหน่านั่งมาก และเขาปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่การให้ดูเลยว่าเบาะเนี่ยสามารถที่จะปรับพนักพิงแล้วก็ตรงเท้าได้นะคะ และออปชั่นคันนี้บอกเลยว่ามันเยอะมากทั้งนี่เลยซันรูฟนะคะซันรูฟจะมีสองช่องช่องเล็กกับช่องใหญ่นะคะ ตรงนี้ของเรานะคะนี่เราสามารถปรับได้เองนี่ก็คือไฟที่การบอกว่าเป็น ambient light นะคะ แล้วก็แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้ว แล้วก็ซันรูฟนี่เดี๋ยวการเปิดให้ดูเลยนะคะ โอ้โห เห็นไหมคะลูกค้า เวลาพาน้องๆไปเที่ยวเนี่ย เอามือเอาอะไรแบบให้อาหารสัตว์อะไรได้เลยนะคะ ปิดก็ง่ายนะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วเวลาเราเปิดนะคะง่ายมาก นี่ง้างลงมาแค่นี้เองนะคะ วิทีวีเขาใหม่มากลูกค้า เราสามารถที่จะดูหนังฟังเพลงอะไรได้เลยนะคะ ในส่วนของ แถวสุดท้ายการให้กล้องแพนไปเลย พูดได้คำเดียวว่าใหม่มากลูกค้า สภาพคือการไม่ไม่บอกนี่คือไม่รู้เลยว่าเป็นปีหนึ่งสองอะรถคือสภาพค่อนข้างที่จะใหม่จริงๆนะคะ ถ้าเทียบกับปีรถสำหรับลูกค้าที่หาออพาร์ดอยู่นะคะ แล้วรุ่นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ การบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากนะคะ ภายในกว้างได้เบาะ วี ไอ พี นะคะ แล้วออปชันนะคะของรถประตูไฟฟ้า สาม บาน มีซันรูฟนะคะ แล้วก็หน้าจอ และยังติดตั้งกล้องวิว สามร้อยหกสิบ องศามาแล้วด้วยนะคะ มี Cruise Control คือฟังก์ชันคือครบมากนะคะ และการพูดเลยนะคะว่าวันนี้การมาจัดโปรลดทันทีอีก สี่หมื่น บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น มันคุ้มมากๆกับรถแบบนี้นะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องแล้วก็ไปฟังโปรโมชั่นพิเศษกันว่าลูกค้า รับส่วนลดพิเศษ สี่หมื่น แล้วยังจะได้อะไรอีกไปดูกันค่ะ อันนี้คือฝากระโปรงหน้านะคะ นี่การไล่ให้ดูเลยตัวน็อตไม่มีไข น็อตเดิมๆทั้งฝาหน้าฝาหลังทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็นะคะที่กันความร้อนเดิมๆ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองจุดสี่ หรือว่า สองพันสี่ร้อย ซีซี อันนี้การสตาร์ทมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ลูกค้าเครื่องไม่มีสั่นไม่มีโยกเลย เครื่องเดิมจากป้ายแดงไม่มีเปลี่ยนนะคะ ต้องบอกลูกค้าก่อน เพราะลูกค้าหลายๆท่านเนี่ย เอ้ย มีเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรมาแล้ว คันนี้ยังไม่มีนะคะ แล้วการรับประกันเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลนะคะ แล้วการยังรับประกันอีกนะคะว่าคันนี้นะคะไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเล่มไม่เคยสูญหายการรับประกันให้ลูกค้าได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดบอกคุณการไม่สะดวกเข้ามาดูดูคลิปนี้ของการได้เลย เพราะการจะรีวิวภายในภายนอกห้องเครื่องนะลูกค้าตัดสินใจแล้วแจ้งการได้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจและดูคลิปนี้การมีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้น โอ้โห รถแลกแจกแถมนะ บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพแบบนี้ไปในราคาที่ ถูกมากๆนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น นะคะ และยังไม่หมดนะคะ โปรโมชั่นขึ้นตามนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การบอกเลยว่าพิเศษมาก เพราะร้านการไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ หรือลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์บอกเลยว่าฟรีดาวน์เลยค่ะ แล้วผ่อนเพียงแค่ สองหมื่นสามพัน บาทต่อเดือน สูงสุดไปแล้ว หก ปี ดอกเบี้ยถูกมากๆ เข้ามาคุยกันได้เลย สำหรับลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ การบอกเลยว่าง่ายมาก ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามานะคะ การจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะ พอไฟแนนซ์อนุมัติรับรถได้ทันที การก็จะมีบริการส่งรถถึงบ้านลูกค้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย การถึงได้บอกนะคะว่าคันนี้นะคะมีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้น ลูกค้าสนใจทักมาคุยกับการได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ หรือจะ TikTok นะคะ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ หรือลูกค้าที่สนใจจะเข้ามาดูคันนี้ที่ร้านอยากรู้ว่าคุณการมันใหม่แค่ไหน เข้ามาดูได้เลยค่ะ ร้านการจะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เองหาง่ายมากๆ ปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ วันนักขัตฤกษ์ก็เปิดเสาร์อาทิตย์ก็เปิดเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วนะคะก่อนที่การจะส่งรถนะคะ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอน แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รถสวยๆแบบนี้ต้องไวกันเลยนะคะ การมีคันนี้คันเดียวสภาพแบบนี้การพูดเลยว่าหายากมากๆจริงๆนะคะ และวันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ